เรามาดูช้างป่า กินขนุนนะครับ ปอกขนุนโดยไม่ใช้มีด เหยียบครับ เหยียบเพื่อให้มันแตกเพื่อให้เล็กลง แล้วก็เก็บกินนะฮะทีละส่วน ฮะ ถ้าตรุปไงวะ ได้
มันคือตามข้อมูลหรอ มันเป็นรูปเงินช้าง
ออกหน่วยแล้วอ่ะ
นี่เป็นงู นี่ดิ
ได้ไอ้ยะเฮ้ย เฮ้ย
ตัวลังใหญ่ ได้อยู่
ไงเกินนี่วะ
ง่ายอยู่ ตัวนี้อยู่
โอ้ไปเอาโรงเรือนมาสบวะ
งานอยู่แค่ตัวลูก
ไปเช่าโรงเรือนมานะฮะ FC มาจะได้ ซื้อนะครับป้อนน้องๆชาวช้าง
ยังงามเลย
แตงโมขี้ช้างแต่ว่าลูกไม่ใหญ่นะ
เดี๋ยวก็ใหญ่
ลูกไม่ใหญ่
แตงโมออกลูกเป็นกระท้อน
เกินไป เอ๊รู้สึกว่ามันจะมีแถวนี้ด้วยนะครับ นี่ เอ๊แถวนี้หายไปไหนนี่ ตอนน้องบัวบานป่วยนะครับเราก็จะ มีแถวนี้ด้วย ไม่เห็นมีนะครับ ไหน ปาดมะเขือไหม
เขือขี้ช้าง
ปาดมะเขือขี้ช้าง
ของหน่อยเลย
โคตรบิดาโคตรมารดามะเขือนะครับ
เขือใหญ่ สุกแล้ว
ปาด
ไอ้พอต่อ
ไอ้เพาะต่อ
เดี๋ยวจะเอาบอกเขือเทศมาเสียบใส่
มะเขือเทศเอามันเสียบน้ำกันได้อยู่นะสปีชีส์เดียวกัน
วิธีเดียวกัน
อ๋อ อันนี้คือเซอร์ไอแซคนิวตันเป็นคนกล่าวไว้ใช่ไหม
กฎข้อที่3ของเมนเดล
มาดูนะครับ มีคนบอกว่าช้างผมท้องนะครับ เดินไปไหนมาไหนบอก สร้างเจ้าว่าเป็นท้องหรอโม่นี่ บอกว่าเอ๊ะไม่น่าท้องนะนมก็ไม่นี่คุณหมอตรวจแล้วก็ไม่เจอฮอร์โมนอะไรนะครับ เช็คแล้วเช็คอีกอยู่ก็ เหมือนเดิม แต่ว่าเขาเหมือนช้างท้องเห็นดูขาเขาอะ โอ้แบบ ใหญ่มากนะครับ ไม่ได้ถ่ายแม่ไพบูลย์นานแล้ว เอ้าทำไมวันนี้ยืนใกล้กันได้ครับ
มีของกิน
มีของกิน
ต้องมีของรอดก่อน
อ๋อต้องมีของมาล่อ
แล้วเป็นปุ๋ย
เป็นปุ๋ย เจ๊เขาจะไม่ อารมณ์เสียนะครับถ้าได้อยู่กับของกิน เนี่ยไอเม็ดขนุนนะครับที่หล่นๆเนี่ยเราสามารถเก็บไปต้มกินได้นะครับ ไปต้มกินแล้วก็ ปอกเปลือก แต่ว่าเราจะเขาเรียกว่าอะไร ภาษา สุภาพเขาไม่เรียกอะไรนะครับ ผมก็จำไม่ได้ แต่ว่าถ้าเป็นภาษาบ้านผมเรียกว่าตด ตดบ่อยครับ คุยตามนะครับตามไปดูครับ เราทำอะไรครับ ฮะ
ไอ้เครื่องมา
หาเห็ดเฟือง มันคือสิมีเห็ดเฟือง
แต่ว่าของไอ้เรือมันออกเลย
เอ้าอีนี่นะ ได้เก็บหรอบ่
เก็บแล้ว
ได้หลายบ่ เอิงไปหานี่ไปกัน
ไป
อันผีก็ซื้อไหม
พี่จะซื้อละ
มันไปเห็นไล่การผีบ่
มีคลิปอยู่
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 เอามันก็ได้คลิป
กับบึ้งว่านนี่ เดี๋ยว
ไปยังขึ้นเลยนะ
ฮะ บ่ไอ้แม่เริ่มไทยมาให้บึ้งมันเป็นคล้ายๆกับแสงขึ้นลงขึ้นลง
เฮ้ย
คือยังผีโพงอ่ะ
อาจจะมีพลังบางอย่างก็เป็นได้
จริงๆเดี๋ยวเราไปจะไปไลฟ์สดให้ดูนะฮะ
ตอนเย็น
ว่าง
ไลฟ์สดผ่าน
วันไหน
Facebook นะครับรายการผี
แต่ว่ามันตอนที่แกถ่ายมันจะออกวันพระ
วันพระ
ใช่วันพระ
เราต้องไปวันพระ
มันจะขึ้นลงขึ้นลงเป็นแสง มันไม่ใช่ไฟฉายนะมันจะเป็นดวงไฟขึ้นลงขึ้นลง
เห็นแล้วกับตาแล้ว เห็นกับตาแล้ว
อยู่ในคลิป
เห็นคลิปวิดีโอ
ใช่
เดี๋ยวเอาบึ้ง
เดี๋ยวนะ
ไปเลย อยากเห็นนะวะ เอาเจ๊อุ้ยตัวสะดุ้ง โอ้ยมีสะดุ้งนะแหมสะดุ้งก็น่ารักมากเลยนะเจ๊นี่ แสบ เห็นเสกบอกว่าฝั่งนี้ มีขนายนะครับ มีไหม แต่ว่าหักหมดแล้วนะ หักหมดแล้วไม่น่าจะมี เขาก็มีความสุขในการกินของเขาครับ คิดถึงนะครับคิดถึงสมัยแต่ก่อนที่มีช้างแก่ๆอยู่นะครับเราก็ไม่ได้เลี้ยงเขาดีขนาดนี้ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยคือ มันก็ต้องทำงานแลกเงินเนาะ ครับทำงานแลกเงิน ครับไม่ได้มีเงินสำรองนะครับเอาไว้ได้ซื้อกล้วยซื้ออ้อยซื้ออะไรให้เขากินเหมือนปัจจุบัน แต่ก่อนเลี้ยงช้างหลายเชือกนะครับช้างแก่ๆก็กินหญ้ากินอะไรนะครับ แต่เขาก็ไม่ผอมนะแต่ไม่ได้เลี้ยงดีขนาดนี้ครับไม่ได้มีพวก ผลไม้ที่ FC ส่งมาให้แบบนี้ครับ คือถ้าจะได้กินผลไม้แบบเนี้ย นะครับ ในฐานะของควานช้างแน่นอนครับ ก็คงจะไม่ได้ซื้อให้เขาดีขนาดนี้ เนาะ วันสองวันวันหนึ่งเนี่ยได้ทิปนะครับ300-400จะเอาเงินที่ไหนมาให้เขานะครับ ไป
เนี่ย
ยาย
เนี่ย
ไหน
เห็นไหม มันมืด
โอ้นี่นะ
เออ
เนี่ย
เออเห็นแล้ว
ถ่ายไปหาเนื้อเบิ่งก่อนอันเนื้อมันว่าอยากเห็น แต่ว่านี่อยู่ไกล
นี่
เดี๋ยวนี่
อันเนื้อลูกเสือ
เออ เนี่ยลงไป
อันเนื้อลูกเสือมันอยากเห็น ยายถ่ายไม้ผมเบิ่งแน่
โอ้ก๋วยเตี๋ยวอะ โอ้โหดูดิ ขึ้นลงขึ้นลงอ่ะ
โอ้
อันนี้เกิดขึ้น
ไหนอุ้ย
เออ แดงๆไงเห็นไหม
เฮ้ยเฮ้ยคือสิกล้าไปวะ
ทำไมมันไม่เห็นในหน้าจอเอา
วันพระเลย
เลย
ทำไมไม่เห็นอยู่ในหน้าจอ
ไม่เห็นในหน้าจอ
ไม่เห็นเลยครับไม่เห็นแล้วหายแล้ว
ไม่เห็น หายแล้ว แต่ตัวนี้เรามองเห็นแต่ในหน้าจอมันไม่
จะได้เข้าสิกล้าไป พอแล้วย่าน อาการ
<laughs> ไม่เห็นในหน้าจอแต่ว่าสายตาเห็นแสดงว่าของแท้
บอก คุณเคยเจอผีไหม
ฮะ
เคยเจอผีไหม
ก็เจอแบบนี้แหละ
แบบในโทรศัพท์
ใช่ แต่ว่า
<laughs> ของแท้ไม่เคยเจอ
ของแท้ก็กลางวันก็เคยเจอ
ผีอะไร
ตอนที่ออกไปสวน ผีเสื้อ
สวยอะไรวะ
เอาผีเสื้อตอนดอกไม้ไง
อ๋อ
เออ
ไม่ทันวะ งงเลยวะ ผมไม่ทันเขานะครับเดี๋ยวผมจะไปพิสูจน์นะครับ เป็นรายการนะครับคนอวดช้าง ไปดูผีกระสือนะครับ
มันเกิดจากอะไรวะ คนเล่นของอ่ะของมันแตกก็เลยเอาไปไว้ ใต้ต้นไม้
แล้วเราจะกล้าไปเหรอเนี่ย
ไปอยู่
กล้าไปไหม
กลัวอะไรเรามีของขลังไงตะกรุดบัวบานอ่ะ
เรามีตะกรุดเนาะเฮ้ยเราก็
เราไปก็ต้องมี
ขนของขลังจากช้างเรา <laughs> ขึ้นรถกระบะไปเลยไปถึงก็ขี่ผ่านเลย
ไปซุ่มดูวันพระ
ขนของขลังไปเลย เดี๋ยวพาคุณตาไปด้วยพาไปให้รุ่นไปนั่งบ่พาไปให้รุ่นไปนั่ง
เอา
เอาไปให้รุ่นไปนั่งเหรอ
ไปเจอวิ่งเลยอ่ะ
ถ้าเอาคุณตาดุลไปจะเจอไหมล่ะ
คือไม่เจอหรอก
ไม่เจอหรอก
เพราะว่าพวกนี้เขารู้กันรู้ทัน
แสดงว่าเราต้องไปกับแม่เลิฟนะครับ
ใช่
ให้แม่เลิฟพาเดินทางไป
แต่ว่า
ถึงจะได้รู้
เห็นใจว่ามันอยู่ใกล้ๆบ้าน
อยู่หลังบ้านแก
อยู่หลังบ้าน
ผีกระสือ
มันจะเป็นคล้ายๆกับตลับยาอะไรนี่แหละเอาไป วางไว้ใต้ต้นไม้ มันเป็นของเขา
อ้าวคือหู
เขารักษาบ่ได้เขาเลยเอาไปถิ่มไว้ มันก็ล่องลอยอย่างเงี้ย
เห็นหรอบ่ เห็นหรอบ่
นี่ในโทรศัพท์นี่
บ่ตลับเนี่ย
บ่
เขาบอกให้ฟัง
เออปล่อยฟัง
เขาไปย่างมาแล้วตอนเช้า
แต่ว่าของจริงเคยเห็นอยู่ ใต้ต้นตาลเนาะ
ของจริง
ใช่
ใต้ต้นตาล
ใช่
พี่เป็ด
แต่พวกนี้มันต้องเผาทิ้ง เผาทิ้ง ไม่งั้นเข้าตัวเอง
อันนี้ครับเขาเป็นแอดมินนะครับ
มันเกิด
เพจของขลังผมเอง
ก่อนวันพระหรือไม่ก็วันพระเองอ่ะวันโกน วันพระใหญ่อย่างนี้
จริงๆเราต้องไปพิสูจน์นะครับ พุทธเจ้าว่าต้อง จะเพิ่งเชื่อ
ถ้าไม่ได้พิสูจน์
ถ้าไม่ได้พิสูจน์
อย่าเพิ่งวิ่งนะครับถ้าเกิดนี้ไม่เห็น
โอเค อย่าเพิ่งมี โอเคครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่องพลายบัวบานด้วยนะครับ
ที่ถาม3 ชั่วโมง
ถามผู้ใด ถามบักไลอ่ะ